น้ำตาลลูกสาวตั๊กมยุราตอบปมสงสัยเรื่องท้อง รับมีลูกแล้วเผยสาเหตุเลิกสามีฮ่องกง น้ำตาลลูกสาวบุตรบุญธรรมของตั๊ก-มยุราตอบปมสงสัยเรื่องท้อง ยอมรับมีลูก แต่ตอนนี้เลิกราสามีฮ่องกงแล้ว ครอบครัวรับทราบและเข้าใจ จากภาพในไอจีของน้ำตาล บุตรบุญธรรมของนักแสดงและพิธีกรรุ่นใหญ่ตั๊ก-มยุราที่ได้ลงคู่กับเด็กน้อยกำลังน่ารัก และมีคนถามไถ่กันว่าหนูน้อยคนนี้คือใคร เพื่อไม่ให้สงสัยกันนานล่าสุด น้ำตาลได้เปิดเผยเรื่องราวความรักของตนเองผ่านไอจี โดยระบุว่าหนูน้อยคือลูกของเธอเอง แต่ได้เลิกรากับสามีชาวฮ่องกงแล้ว พร้อมกับได้บอกว่าไม่ใช่ท้องไม่มีพ่อ แจ้งเหตุที่เลิกเพราะในอนาคตไม่อยากให้ลูกเห็นภาพพ่อแม่ทะเลาะกัน โดยน้ำตาลได้เขียนบอกเล่าไว้อย่างละเอียด ขอพื้นที่ตรงนี้ตอบประเด็นที่มีคนสงสัยนะคะที่หนูโพสต์ลงคือลูกของหนูเองค่ะ ไม่ได้อุ้มท้องหรืออุ้มบุญอะไรนะคะ หนูได้ตัดสินใจแยกทางกับคุณพ่อของน้อง ที่เป็นคนฮ่องกงได้ประมาณ สาม เดือนแล้วค่ะ ไม่ใช่ท้องไม่มีพ่อนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ตัดสินใจแยกทาง ได้คิดทบทวนอดทน และไตร่ตรองมาอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนบนโลกไม่สามารถรับได้ ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงค่ะ บวกกับการด่าทอหยาบคาย และไม่ให้เกียรติหนู ไม่อยากให้ลูกเติบโตมาแบบพ่อแม่ทะเลาะกันเสียงดัง มันจะมีผลกระทบที่รุนแรงต่อตัวเด็ก แบบที่เราคาดไม่ถึงได้ในอนาคตหนูจึงได้หาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจแยกทาง และปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเด็ก และได้ข้อสรุปว่าการเลี้ยงเดี่ยวในสภาพแวดล้อมที่ดี มีตายายป้านาอา และคุณแม่ที่รักเขาแบบเต็มเปี่ยม เด็กจะไม่รู้สึกขาดหรือเจ็บปวด เท่ากับการต้องเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง การมีลูกคือของขวัญล้ำค่าที่สุดในชีวิต เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตหนูขอบคุณค่ะ ทั้งนี้ทางด้านของตั๊ก-มยุราในฐานะคุณแม่ได้แชร์ภาพข้อความของลูกสาว และได้เขียนข้อความไว้อย่างซึ้งใจว่าคุณพ่อคุณแม่เคารพในการตัดสินใจของน้ำตาลเสมอ ต้องบอกว่าเบบีตัวน้อยๆนั้นน่ารักมากๆ คุณตาคุณยายต้องหลงหลานแน่นอนจ้า ขอขอบคุณภาพตั๊ก-มยุรา น้ำตาล-ณัชชา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ